Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับเรามีรถเล็กเคคามานำเสนอกันแล้วครับ นะห่างหายกันไปหลายวันนะ วันนี้ก็เป็นเจ้าไดฮัตสุ มิล่าครับเป็นตัวคลาสสิก แอล ห้าร้อย เอส ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับโฉมนี้ กระจังหน้าดูค่อนข้างคลาสสิกมากๆครับแล้วก็ เป็นรถเล็กน่ารักคล่องตัวครับน่าสะสมนะ อ่ามาดูรายละเอียดครับคันนี้เป็นรถ จดทะเบียนถูกต้องครับปี สองพันสิบสอง นะครับเครื่องยนต์ก็เป็น อี เอฟ ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ สี่ สปีด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับกระจกไฟฟ้า แม็กขอบ สิบสาม นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีมากครับรถพร้อมใช้งานนะ รถเล็กน่ารักคล่องตัวแบบนี้นะใครที่ อ่าอยากจะได้ แบบเอาไว้ใช้ ใกล้ๆหรือว่าซื้อไว้ให้ลูกขับขี่ไปโรงเรียนนี่ก็ถือว่า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องก็ไม่แรงมากครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี นี่แต่ว่าก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแหละครับ นะก็ เหมาะกับวัยรุ่นนะวัยนักศึกษาขับรถไปเรียนอะไรประมาณนี้รับรองเพื่อนกรี๊ดแน่นอนครับนะก็ลองปรึกษาพ่อแม่ดูแล้วกันนะหรือว่าใครจะ เอาไว้ใช้ขับขี่ไปทำงานก็ได้นะครับ เพราะว่า บางคนอยู่ในเมืองนี่ก็พื้นที่จอดนี่หายากนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถเล็กๆแบบเนี้ย หาซุกได้สบายๆเลยครับ ดูราคาครับราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นรถที่ ได้รับความนิยมอยู่นะครับสำหรับกลุ่ม รถเล็กนะยิ่งโฉมนี้ด้วยสภาพใหม่ๆแบบนี้ด้วยก็ค่อนข้างจะหายากครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับ ถ้าใจชอบรถแนวนี้นะ บางคนหาซากมาปั้นนี่ก็ บางบางครั้งคือเสียเวลานะบอกตรงๆว่าบางครั้งเสียเวลา กว่าจะ เคลียร์เรื่องช่างเรื่องอะไรเสร็จนะครับ ก็กว่าจะได้แบบนี้ก็ใช้เวลาแล้วก็งบพอสมควรอยู่เหมือนกันนะถ้าคันนี้ใครถูกใจเนี่ยก็ลองโทรติดต่อไป เข้าไปดูจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงครับ ถ้าโอเคสมบูรณ์ก็ค่อยตัดสินใจจ่ายเงิน โอนอะไรกันก็ค่อยว่ากันนะยังไงแนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ลิงก์ผู้ขายนี่ด้านล่างคลิปนะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ